ท่านกำลังรับฟังมหากาพย์พุทธจริต พุทธประวัติฉบับภาษาสันสกฤตของมหากวีอัศวโฆษ ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยโดยสำเนียงเลื่อมใสครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้กระผมจะนำมหากาพย์พุทธจริตสารคที่สามมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันต่อไปนะครับ สังเวโคตปัตติรนามะ ตริตียหะสรคหะ สารคที่สามชื่อว่า สังเวโคตปัตติ การเกิดความสังเวช ต่อมาในคราวหนึ่ง พระกุมารทรงได้สดับเรื่องราวของป่าที่มีหญ้าอ่อนงอกขึ้นใหม่ๆ มีต้นไม้ที่อื้ออึงไปด้วยเสียงร้องของนกดูเหว่าตัวผู้ และประดับประดาด้วยสระบัวซึ่งประพันธ์ไว้ในบทเพลง จากนั้นเมื่อได้สดับความน่าประทับใจของป่าที่ตั้งอยู่ในเมืองซึ่งเป็นที่ชอบใจของหญิงทั้งหลาย พระกุมารจึงทรงตัดสินพระทัยที่จะเสด็จประพาสภายนอก ดุจช้างที่ถูกขังไว้ในคอก ปรารถนาจะออกไปข้างนอกฉะนั้น ต่อมาพระราชาเมื่อทรงทราบความรู้สึกของพระกุมาร ผู้เป็นยอดปรารถนาซึ่งเรียกกันว่าบุตร จึงมีพระบรมราชโองการให้จัดการเสด็จประพาสเพื่อความเพลิดเพลินที่เหมาะสมแก่ความต้องการ โชค และวัย พระราชาทรงดำริว่า กุมารผู้มีจิตละเอียดอ่อนอย่าได้มีความสังเวชเกิดขึ้นในใจเลย ดังนี้ จึงทรงรับสั่งห้ามการชุมนุมของคนชั้นต่ำผู้มีความเจ็บป่วยในถนนหลวง จากนั้นพวกเขาจึงเคลื่อนย้ายคนที่มีอวัยวะไม่ครบ คนที่มีอวัยวะพิการ คนแก่ และคนป่วยเป็นต้น ตลอดจนคนเข็นใจทั้งหลายในทิศต่างๆ ด้วยวิธีที่นุ่มนวลที่สุด แล้วจึงได้ตกแต่งถนนหลวงให้สวยงามอย่างยิ่ง จากนั้นเมื่อถนนหลวงถูกทำให้สวยงามแล้ว พระกุมารผู้งามสง่าพร้อมทั้งผู้ติดตามที่ได้รับการฝึกฝนอย่างดี จึงเสด็จลงจากชั้นบนปราสาทในเวลาที่เหมาะสม เมื่อทรงได้รับพระราชานุญาตแล้วจึงเสด็จเข้าเฝ้าพระราชา ครั้งนั้นพระราชาผู้มีพระอสุชนหลั่งไหล ทรงจุมพิษที่พระเศียรแล้วทรงมองพระโอรสเป็นเวลานาน และทรงอนุญาตว่า จงไปเถอะ พระองค์ทรงปล่อยพระโอรสไปด้วยพระวาจาเพราะความรัก แต่ไม่ใช่ด้วยใจ จากนั้นพระกุมารได้เสด็จขึ้นสู่ราชรถที่ทำด้วยทองซึ่งเทียมด้วยม้าที่ประดับตกแต่งด้วยเครื่องทองชมพูนท ซึ่งได้รับการฝึกฝนอย่างดีสี่ตัวและมีสารถีที่ฉลาดและซื่อสัตย์ จากนั้น พระกุมารพร้อมด้วยผู้ติดตามที่เหมาะสมจึงเสด็จไปตามถนนที่ได้รับการโปรยดอกไม้ที่สวยงามสดใส มีพวงมาลัยแขวนประดับและมีธงทิวปลิวไสว ราวกับพระจันทร์พร้อมด้วยหมู่ดาวเคลื่อนไปในท้องฟ้า พระกุมารมีชาวเมืองทั้งหลายเฝ้าชมอยู่โดยรอบได้เสด็จไปตามถนนหลวงที่ดาดาษด้วยดวงตาที่เบิกกว้างเพราะความประหลาดใจและที่เหมือนกับครึ่งหนึ่งของดอกบัวขาบอย่างช้าๆบางคนสรรเสริญพระองค์เพราะคุณสมบัติที่งดงาม บางคนไหว้พระองค์เพราะความผ่องใส ส่วนบางคนปรารถนาราชสมบัติความเจริญรุ่งเรืองและความมีพระชนมายุยืนนานแก่พระองค์ เพราะพระองค์ทรงมีลักษณะผู้นำที่ดี พวกคนค่อมจากตระกูลใหญ่ๆพวกกิราตะพวกคนแคระ และพวกผู้หญิงจากที่อาศัยเล็กๆก็เคลื่อนออกมาน้อมไหว้พระกุมารเหมือนกับไหว้ธงในขบวนของเทวดา จากนั้น หญิงทั้งหลายเมื่อทราบข่าวจากคนใช้ว่าได้ยินว่าพระกุมารกำลังจะเสด็จมาครั้นได้รับอนุญาตจากผู้ที่ตนเคารพแล้วจึงพากันไปที่ระเบียงบ้านเพราะความอยากเห็น หญิงเหล่านั้นบางคนถูกขัดขวางเพราะเข็มขัดหลุด บางคนมีตาเลื่อนลอยเพราะถูกปลุกให้ตื่นขณะนอนหลับ บางคนกำลังสวมเครื่องประดับขณะได้ยินข่าว เมื่อควบคุมตนไม่ได้เพราะความตื่นเต้นจึงพากันเดินขวักไขว่ หญิงเหล่านั้นต่างทำให้นกที่อาศัยอยู่ในบ้านแตกตื่นด้วยเสียงดังจากขั้นบันไดของปราสาท ด้วยเสียงดังจากเข็มขัดด้วยเสียงดังจากกำไลข้อเท้าและฉุดรั้งความเร็วของกันและกันไว้ หญิงเหล่านั้นบางคนแม้จะมีความรีบร้อนและตื่นเต้นกระวนกระวายแต่รถคือสะโพกที่ใหญ่โตและถันที่เต่งตึงก็ได้ถ่วงการไปเอาไว้เพราะความหนัก ส่วนหญิงบางคนแม้จะสามารถไปได้เร็วแต่ก็ชะลอการไปเร็วไว้ ไม่ยอมเดินเร็วเนื่องจากต้องคอยปกปิดเครื่องประดับที่ติดไว้ในที่ลับจึงไม่กล้าไปเร็วเพราะความละอาย ครั้งนั้นเมื่อหญิงเหล่านั้นรวมกันเป็นกลุ่มเพราะเบียดกันไปเบียดกันมามีต่างหูแกว่งไปแกว่งมาเพราะการกระทบกันและมีเครื่องประดับส่งเสียงดังความอื้ออึงอลหม่านจึงเกิดขึ้นที่หน้าต่างทั้งหลาย ใบหน้าที่เหมือนกับดอกบัวของหญิงทั้งหลายที่โผล่ออกมาทางหน้าต่างและที่มีต่างหูกระทบกันไปกระทบกันมาปรากฏเหมือนกับดอกบัวทั้งหลายที่ติดอยู่บนปราสาท จากนั้น เมืองที่งดงามด้วยตึกสูงๆที่มีอาการตกใจด้วยหญิงทั้งหลายและมีหน้าต่างถูกเปิดออกด้วยความตื่นเต้นทุกด้านจึงปรากฏเหมือนกับท้องฟ้าที่มีวิมานเต็มไปด้วยนางอัปสร ใบหน้าของหญิงผู้สูงส่งทั้งหลายผู้มีต่างหูแนบชิดติดที่แก้มของกันและกันเพราะความแคบของหน้าต่างได้ปรากฏเหมือนกับกลุ่มดอกบัวถูกมัดไว้ด้วยกัน หญิงเหล่านั้นขณะมองดูพระกุมารผู้อยู่บนท้องถนนปรากฏเหมือนอยากจะลงไปสู่พื้นดิน ส่วนคนทั้งหลายที่เงยหน้าขึ้นมองพระกุมารก็ปรากฏเหมือนอยากจะไปสู่สวรรค์ หญิงเหล่านั้นครั้นเห็นพระกุมารทรงรุ่งเรืองด้วยความงามและความสง่าจึงกล่าวเบาๆด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะมีความรู้สึกเป็นอย่างอื่นว่า พระชายาของพระกุมารนั้นช่างมีโชคแท้ หญิงเหล่านั้นเมื่อคิดว่า ได้ยินว่าพระกุมารผู้มีพระพาหายาวและล่ำสันและมีความงามดุจกามเทพที่เห็นประจักษ์แก่สายตาพระองค์นี้ จะสละราชสมบัติออกไปประพฤติธรรม จึงแสดงความเคารพในพระองค์อย่างยิ่ง ตอนแรก พระกุมารทอดพระเนตรเห็นถนนหลวงที่เต็มไปด้วยชาวเมืองผู้สวมใส่เสื้อผ้าสะอาดสดใสพากันถวายความเคารพเช่นนั้นก็ทรงพอพระทัยและทรงมีความรู้สึกเหมือนกับมีชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่แล้วเหล่าเทวดาผู้อยู่ในสวรรค์ชั้นสุทธาวาสเมื่อพิจารณาเห็นว่าเมืองนั้นมีความสนุกเพลิดเพลินเหมือนกับเมืองสวรรค์จึงเนรมิตชายแก่ขึ้นมาคนหนึ่งเพื่อกระตุ้นเตือนพระราชกุมารให้เสด็จออกผนวด จากนั้น พระกุมารครั้นทอดพระเนตรเห็นชายคนนั้นมีความแก่ครอบงำและมีรูปร่างแตกต่างจากคนทั่วไปก็ทรงสนพระทัยจึงจ้องมองชายคนนั้นโดยไม่กระพริบพระเนตรแล้วตรัสถามสารถีว่า ดูก่อนสารถี ชายที่กำลังเดินมานี้เป็นใครกัน มีผมสีขาว มีมือถือไม้เท้า ดวงตามีคิ้วปิดไว้ ร่างกายก็ห่อเหี่ยวและมีหลังโกงความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นธรรมชาติหรือเป็นเหตุบังเอิญ สารถีถูกเทวดาเหล่านั้นดลใจให้หลงลืมสติ เมื่อถูกตรัสถามดังนั้นก็มองไม่เห็นว่าเป็นโทษจึงกราบทูลเรื่องที่ตนควรจะเก็บรักษาเป็นความลับแด่พระราชกุมารว่า สิ่งนั้นชื่อว่าชรา เป็นผู้ฆ่าความงาม เป็นผู้ทำลายกำลัง เป็นบ่อกเกิดแห่งความโศก เป็นผู้หยุดความสนุกเพลิดเพลิน เป็นผู้ทำความทรงจำให้เสียหายและเป็นศัตรูของอินทรีย์ ชายผู้นี้กำลังถูกทำลายโดยชรานั้น เพราะว่าชายคนนี้ดื่มนมแล้วในตอนเป็นเด็ก ในเวลาต่อมาเขาก็คลานไปบนพื้นดินได้อีก และเขานั่นเองเมื่อโตเป็นหนุ่มและมีรูปร่างงดงามตามลำดับแล้วก็เข้าถึงความแก่ชราไปตามลำดับ ครั้นเมื่อสารถีกราบทูลอย่างนี้ พระราชกุมารผู้มีพระอาการหวั่นไหวเล็กน้อยได้ตรัสถ้อยคำนี้กับสารถีว่า โทษเช่นนี้จะมีแม้แก่เราด้วยหรือ จากนั้นสารถีจึงกราบทูลพระองค์ว่า การก้าวล่วงวัยเช่นนี้จะต้องมีแก่คนผู้มีอายุด้วยอำนาจแห่งกาลเวลาอย่างแน่นอน ชาวโลกทั้งๆที่รู้ว่าชราเป็นผู้ทำลายความงามอย่างนี้แต่ก็ยังต้องการอยู่นั่นเอง จากนั้นพระกุมารผู้มีพระทัยสูงส่ง ผู้มีพุทธิอันบริสุทธิ์เพราะการตั้งพระทัยแน่วแน่มาแต่ปางก่อนและมีกรรมดีที่ได้สั่งสมไว้แล้วมากมายหลายกัป เมื่อได้ยินคำว่าชราจึงทรงสะดุ้งตกพระทัยเหมือนกับวัวได้ยินเสียงอสนีบาตฟาดลงใกล้ๆพระกุมารทรงถอนหายใจยาวทรงส่ายพระเศียรและทรงจ้องมองพระเนตรไปที่ชายแก่คนนั้น ครั้นทรงเห็นว่าฝูงชนยังมีความสนุกเพลิดเพลินอยู่ก็ยิ่งทรงสลดพระทัยจึงตรัสถ้อยคำนี้ว่า ชราย่อมทำลายความทรงจำความงามและความเข้มแข็งโดยไม่ได้แยกแยะอย่างนี้ ชาวโลกทั้งที่เห็นประจักษ์เช่นนี้แต่ก็ยังไม่ถึงความสลดใจอยู่นั่นเอง ดูก่อนสารถีเมื่อเหตุเป็นอย่างนี้ท่านจงดึงม้ากลับเสียเถิดจงขับรถกลับวังโดยเร็วเพราะเราจะมีความสุขในอุทยานได้อย่างไรเล่าเมื่อใจของเราสะดุ้งกลัวต่อชรา ลำดับนั้น สารถีจึงกลับรถตามคำบัญชาของพระโอรสของเจ้านายจากนั้นพระกุมารผู้ทรงตกอยู่ในอำนาจแห่งความปริวิตกจึงเสด็จเข้าสู่พระราชวังราวกับเสด็จเข้าสู่สถานที่อันว่างเปล่า เมื่อทรงครุ่นคิดตลอดเวลาว่าชราชราพระองค์จึงไม่ได้ความสงบพระทัยอยู่ในพระราชวังนั้นเลย ต่อมาเมื่อทรงได้รับพระราชานุญาตพระกุมารจึงได้เสด็จประพาสภายนอกตามลำดับขั้นตอนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนั้น เทวดาพวกเดิมนั่นเองก็ได้เนรมิตชายที่มีร่างกายเต็มไปด้วยโรคขึ้นมาอีกคนหนึ่ง พระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะครั้นทอดพระเนตรเห็นชายคนนั้นจึงตรัสถามสารถีโดยไม่ทรงละพระเนตรไปจากชายคนนั้นว่า ชายคนนี้เป็นใคร มีท้องพองหนา มีร่างสั่นเทาเพราะการหายใจ มีไหล่และแขนห้อยลงมีตัวผอมเหลือง จับยึดคนอื่นพร้อมกับพูดคำที่น่าสงสารว่าข้าแต่แม่ จากนั้น สารถีได้กราบทูลพระกุมารว่า ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระทัยอ่อนโยน ความพินาศอันใหญ่หลวงซึ่งเกิดจากความกำเริบของธาตุที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนี้ มีชื่อว่าโรค ชายคนนี้แม้จะเคยมีความสามารถ แต่ก็ถูกโรคนั้นทำให้ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ พระราชกุมารผู้มีพระมหากรุณาขณะทอดพระเนตรชายคนนั้นได้ตรัสอีกว่า แล้วโทษเช่นนี้เกิดแก่ชายคนนี้เท่านั้น หรือว่าโรคภัยเกิดแก่สัตว์โลกทั้งหลายโดยทั่วไป จากนั้นสารถีจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระกุมาร โทษนี้เป็นของสาธารณะ จริงอยู่ชาวโลกถึงจะมีโรคภัยเบียดเบียน และมีความเดือดร้อนเพราะโรคอย่างนี้ แต่ก็ยังพากันสนุกสนาน พระกุมารได้สดับเนื้อความอย่างนี้ จึงทรงหดหู่พระทัยสั่นสะท้านไปทั้งองค์ เหมือนกับเงาพระจันทร์บนคลื่นน้ำที่ไหลเป็นระลอก พระองค์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณาได้ตรัสถ้อยคำนี้ด้วยพระสุรเสียงที่เบาลงเล็กน้อยว่า ชาวโลกเมื่อเห็นว่าประชาชนมีความพินาศเพราะโรค แต่ก็ยังใจเย็น อนิจจาเอ๋ย ความโง่เขลาของคนทั้งหลาย ผู้ยังไม่พ้นจากโรคภัย ผู้หัวเราะเริงร่า ช่างแผ่กว้างจริงหนอ ดูก่อนสารถี จงกลับรถจากการไปภายนอก และจงขับรถกลับไปพระราชวังเสียเถอะ เพราะเมื่อเราได้ยินเรื่องเกี่ยวกับโรคภัย ใจของเราก็เหมือนกับห่อเหี่ยวลง เพราะถูกขัดขวางจากความสนุกสนาน จากนั้น พระกุมารผู้เสด็จกลับโดยไม่มีความสนุกสนาน และมีแต่ความปริวิตกจึงเสด็จเข้าสู่ที่ประทับ พระราชาทรงเห็นพระโอรสเสด็จกลับมาอย่างนั้นถึงสองครั้ง จึงได้ทรงสืบหาสาเหตุ เมื่อทรงทราบสาเหตุของการเสด็จกลับ พระราชาจึงดำริว่า พระองค์ได้ถูกพระกุมารทอดทิ้งเสียแล้ว แม้จะทรงตำหนิและทรงกริ้ว แต่ก็ไม่ทรงลงโทษหนักแก่เจ้าหน้าที่ผู้ทำความสะอาดถนน อันหนึ่ง พระราชาทรงหวังอยู่ว่า พระกุมารเมื่อติดอยู่ในโลกียวิสัย เพราะความมีอินทรีย์หวั่นไหวก็จะไม่ทอดทิ้งเราไป จึงได้จัดให้มีการประกอบโลกียสุขชนิดพิเศษแก่พระกุมารเพิ่มขึ้นอีก เมื่อพระราชกุมารไม่ทรงยินดีด้วยวัตถุเครื่องเร้าอารมณ์ เช่นเสียงเป็นต้นในพระราชวังฝ่ายใน ครั้งนั้นพระราชาทรงใคร่ครวญว่า ความสุขอย่างอื่นน่าจะมีอีก จึงรับสั่งให้จัดการเสด็จประพาสภายนอกอีก พระราชาครั้นทราบความรู้สึกในพระทัยของพระโอรสแล้วก็ไม่ทรงคำนึงถึงโทษใดๆที่จะเกิดจากราคะเพราะทรงมีความรักนั่นเอง พระองค์จึงรับสั่งหญิงแพทย์สยาชั้นนำที่เหมาะสมว่า พวกเจ้าผู้ชำนาญในศิลปะจงประจำอยู่ที่นั่น จากนั้นพระราชาทรงเปลี่ยนสารถีและราชรถแล้วจึงจัดให้พระกุมารเสด็จประพาสภายนอกบนถนนหลวงที่ได้รับการประดับตกแต่งและได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี ต่อมาขณะที่พระราชกุมารกำลังเสด็จไปอย่างนั้น เทวดาพวกเดิมนั่นเองก็ได้เนรมิตคนตายขึ้นมาคนหนึ่ง มีเพียงสารถีและพระกุมารเท่านั้นมองเห็นคนตายที่กำลังถูกหามไปบนถนน ซึ่งคนอื่นมองไม่เห็นเลย ลำดับนั้น พระราชกุมารได้ตรัสกับสารถีว่า ชายคนนี้เป็นใคร มีชายสี่คนหามไป มีคนที่น่าสงสารทั้งหลายเดินตามแม้จะประดับร่างกายดีแล้วแต่ก็ยังมีคนร้องไห้คร่ำครวญถึง จากนั้น สารถีถูกสะกดจิตโดยเทวดาทั้งหลายที่มีใจบริสุทธิ์ซึ่งอยู่ในสวรรค์ชั้นสุทธาวาสจึงกราบทูลเนื้อความที่ตนไม่ควรจะเปิดเผยแก่เจ้านายตามความเป็นจริงว่า นี้คือคนบางคนซึ่งไม่มีพุทธิ อินทรีย์ลมปราณและคุณสมบัติทั้งหลาย นอนหลับไม่รู้สึกตัวเหมือนกับหญ้าและท่อนไม้ ถูกคนผู้มีความพยายามและผู้เป็นที่รักทอดทิ้งเสียแล้วหลังจากที่ได้เลี้ยงดูจนเติบโตและเฝ้าดูแลรักษามาเป็นอย่างดี พระกุมารเมื่อได้สดับคำพูดของสารถีดังนั้นทรงหวั่นไหวเล็กน้อย และได้ตรัสกับสารถีนั้นว่า นี้เป็นกฎสำหรับชายคนนี้เท่านั้นหรือว่าความตายเช่นนี้เป็นกฎสำหรับมนุษย์ทุกคน จากนั้น สารถีจึงกราบทูลแด่พระกุมารนั้นว่า นี้คือการกระทำสุดท้ายของมนุษย์ทุกคน ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนสำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกไม่ว่าจะเป็นคนชั้นต่ำชั้นกลางหรือชั้นสูง จากนั้น พระกุมารถึงแม้จะมีพระทัยมั่นคงแต่เมื่อทรงได้ยินเรื่องความตายเท่านั้นก็ทรงเป็นทุกข์พระทัยขึ้นมาทันที ทรงพิงหัวราชรถด้วยพระอังสะแล้วตรัสพระสุรเสียงกังวานว่า นี้เป็นสิ่งที่แน่นอนสำหรับมนุษย์ทั้งหลายแต่ชาวโลกละทิ้งความกลัวไปจึงพากันประมาท เราคิดว่าใจมนุษย์นี้แข็งเพราะพวกเขายังทำตัวเป็นปกติขณะที่อยู่ในหนทาง ดูก่อนสารถี เพราะฉะนั้นจงกลับรถของเราเสียเถอะ เพราะกาละและเทศะสำหรับสถานที่พักผ่อนไม่มีเสียแล้ว ผู้มีปัญญาเมื่อรู้ถึงความพินาศจะพึงประมาทอยู่ในโลกนี้ ในขณะที่ยังมีภัยพิบัติได้อย่างไร ถึงแม้พระราชกุมารจะทรงรับสั่งอย่างนั้น แต่สารถีก็ไม่ยอมกลับรถ เขาได้ขับรถตรงไปยังป่าปัทมสันทะ ซึ่งได้จัดแต่งไว้เป็นพิเศษตามที่พระราชาทรงมีพระบรมราชโองการ ต่อมาพระกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นป่านั้นซึ่งสวยงาม มีต้นไม้อ่อนผลิดอก มีนกดูเวาสนุกสนานและมัวเมาบินอยู่รอบๆ มีพลับพลาที่ประทับ และมีสระน้ำที่งามด้วยดอกบัวเหมือนกับสวนนันทวัน จากนั้นพระกุมารจึงถูกนำเข้าไปสู่ป่านั้นซึ่งเต็มไปด้วยหญิงงามทั้งหลายโดยพลการ พระองค์ทรงรู้สึกกลัวต่ออุปสรรคเหมือนกับมุนีผู้ถือบวชใหม่ๆ ถูกนำเข้าไปยังที่ประทับของพระเจ้ากรุงอลกาหรือท้าวกุเวร ซึ่งแวดล้อมไปด้วยนางอัปสรผู้งดงามทั้งหลาย อิติพุทธจริเต มหากาวเย สังเวโคตปัตติรนามะตริตียหะสรคหะ สรคะที่สามชื่อ สังเวโคตปัตติ การเกิดความสังเวช ในมหากาพย์พุทธจริต จบเพียงเท่านี้